สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับซันอีกครั้งในช่อง Sun Judjud ช่องที่สรุปเรื่องราวสุดเข้มข้นให้คุณเข้าใจได้ภายใน 5 นาที วันนี้เราจะมาเจาะลึกผ่าพิภพไททัน ที่หลายคนบอกว่าดูยังไงก็งง ดูยังไงก็ซับซ้อน แต่วันนี้ซันจะสรุปให้แบบโคตรสนุก โคตรเข้าใจง่าย และที่สำคัญคือหักมุมจนคุณต้องร้องว้าว ก่อนจะไปต่อ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าอะไรอยู่หลังกำแพง และความจริงเบื้องหลังกำแพงนั้นมันโหดร้ายแค่ไหน เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนกับยักษ์ แต่มันคือเรื่องของอิสรภาพ และการตัดสินใจที่เปลี่ยนชะตาโลกทั้งใบ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มจากความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในเบื้องลึกที่สุดของดินแดนย้อนกลับไปในอดีตกาล ก่อนที่เอเรนจะเกิด ก่อนที่ไททันจะพังกำแพง เคยมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่นอกกำแพง พวกเขาคือชาวเอลเดียที่อาศัยอยู่บนเกาะพาราดีส แต่ถูกหลอกใช้และถูกบิดเบือนประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ชาวเอลเดียถูกมองว่าเป็นปีศาจที่มีสายเลือดไททันทำให้พวกเขาต้องใช้ชีวิตในกรอบของกำแพง ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ที่ต้องการให้พวกเขาลืมอดีตทั้งหมด นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง คือการที่ความจริงถูกบิดเบือน เพื่อปกป้องใครบางคนจากชะตากรรมอันโหดร้าย ทีนี้เรามาดูจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องไททันบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นไททันตัวแรกและทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ มันคือรากเหง้าของไททันทุกตัว และมีพลังในการควบคุมไททันอื่น ๆ ได้ทั้งหมด พลังนี้ถูกส่งต่อมายังผู้สืบทอดรุ่นต่อรุ่น และทุกครั้งที่ผู้สืบทอดคนใหม่ได้รับพลัง ก็จะได้รับความทรงจำของผู้สืบทอดคนก่อนๆมาด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ พินัยกรรมของราชาที่ห้ามไม่ให้ผู้สืบทอดใช้พลังนี้ เพื่อต่อสู้กับไททันที่บุกรุก มันคือพันธสัญญาที่ทำให้พวกเขากลายเป็นไททัน ที่ต้องรับความทรมานจากการสูญเสียความทรงจำไปตลอดกาล เราจะข้ามมาดูเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเอเรน เหตุการณ์ที่ทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของไททัน หลังจากที่เอเรนได้รับพลังไททันจู่โจมจากพ่อของเขากรีชาเยเกอร์ ความทรงจำที่สับสนและปะติดปะต่อกันก็ได้หลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขาอย่างไม่หยุดหย่อน เขามองเห็นอนาคต มองเห็นความทรงจำของผู้สืบทอดไททันจู่โจมคนก่อนๆ และที่สำคัญที่สุด เขามองเห็นความจริงทั้งหมดที่ถูกซ่อนไว้ การตัดสินใจของเอเรนในครั้งนั้น ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อคนทั้งโลก เพื่อปลดปล่อยพวกพ้องของเขาจากชะตากรรมที่โหดร้าย และเราจะมาดูคำสาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไททัน คำสาปของอีเมียร์ที่กำหนดให้ผู้สืบทอดพลังไททันต้องมีชีวิตอยู่ได้แค่ 13 ปี นี่คือคำสาปที่อีเมียได้รับหลังจากที่เธอได้พลังไททันมาโดยบังเอิญ และคำสาปนี้ก็ถูกส่งต่อมายังผู้สืบทอดทุกคนอย่างไม่จบสิ้น เอเรนรู้เรื่องนี้ เขารู้ว่าเขาไม่มีเวลามากนัก และเขาก็ตัดสินใจที่จะใช้พลังไททันของเขา เพื่อทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขัดขวางอิสรภาพของเขาและชาวพาราดีส การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือทางเดียวที่เขาจะสามารถยุติความโหดร้ายนี้ได้ มาถึงฉากที่ทำให้หลายคนตกใจที่สุด ฉากที่กำแพงถูกทำลาย และไททันจำนวนมหาศาลก็หลั่งไหลออกมาจากกำแพงเหมือนคลื่นสึนามิ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่การบุกรุก แต่มันคือการปลดปล่อยโดยเอเรน เขารู้ว่าหนทางเดียวที่จะยุติสงครามได้ คือการทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขัดขวางอิสรภาพของเขาและพวกพ้อง เขาเลือกที่จะกลายเป็นตัวร้ายในสายตาของคนทั้งโลก เพื่อให้ชาวพาราดีสได้มีชีวิตอยู่ต่อไป การกระทำของเขาเป็นสิ่งที่โหดร้าย แต่มันคือการกระทำที่จำเป็นเพื่ออนาคตของชนชาติที่ถูกกดขี่มาอย่างยาวนาน เราจะกลับไปดูความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมิคาสะและเอเรน มิคาสะคือคนที่รักเอเรนมากที่สุด เธอคือคนที่ปกป้องเขามาโดยตลอด แต่สุดท้ายเธอก็ต้องมาเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าเอเรนที่เธอรักได้กลายเป็นตัวร้ายในสายตาของคนทั้งโลก การตัดสินใจของมิคาสะในครั้งนั้น คือการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุด เธอต้องเลือกระหว่างความรักที่มีต่อเอเรนกับการปกป้องโลกจากหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะเชื่อมั่นในตัวเอเรน เราจะมาพูดถึงเส้นทางที่ไททันทุกคนได้เชื่อมโยงกัน นั่นก็คือ Path หรือวิถีที่เป็นเหมือนมิติที่เชื่อมต่อจิตสำนึกของไททันทุกคนเอาไว้ นี่คือสถานที่ที่เอเรนสามารถมองเห็นอดีตและอนาคตได้ทั้งหมด และนี่คือสถานที่ที่เขาได้ตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางที่โหดร้ายที่สุด เส้นทางที่จะทำลายล้างทุกอย่าง เพื่อให้พวกพ้องของเขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไป เส้นทางนี้คือหลักฐานที่ยืนยันว่าการตัดสินใจของเอเรนไม่ได้มาจากความโกรธแค้น แต่มันมาจากความรักและความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สุดท้ายนี้เราจะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เอเรนได้ทำลายกำแพงโลกทั้งใบ ได้ตกอยู่ในความวุ่นวายและสงคราม ทุกคนต่างก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน แต่ท่ามกลางความวุ่นวายก็ยังมีความหวังที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ความหวังที่จะยุติสงครามและสร้างโลกใหม่ขึ้นมา การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างกองทัพไททันและหน่วยสำรวจ จึงได้เกิดขึ้นเป็นการต่อสู้ที่เดิมพันด้วยชะตาของโลกทั้งใบ และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด บทสรุปที่ทำให้เราได้เห็นว่าการตัดสินใจของเอเรนมันไม่ได้ทำไปเพื่อความโกรธแค้น แต่มันทำไปเพื่อปลดปล่อยผู้คนจากคำสาปที่โหดร้าย และมอบอิสรภาพที่แท้จริงให้กับชาวพาราดีส แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่เพื่อเห็นมัน แต่เขาก็ได้ทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเอาไว้ มรดกแห่งความกล้าหาญ การเสียสละ และความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรื่องราวของไททันจะยังคงอยู่ตลอดไปในใจของทุกคนที่ได้สัมผัสกับมัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้